สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับผมเปี๊ยกข้าวปุ้น by กระฉ่อน
เชษฐ์บายกะฉ่อนครับ
และคุณเชษฐ์ by กระฉ่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ากะฉ่อน ดอทคอม ค่ายเพลง กะฉ่อน ดอทคอม ของเรานั้นก็ผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่งนะครับก็ล้มลุกคลุกคลานนะครับผมผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหินดินกรวดอ่ะก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับแต่พอตกมาปีนี้ค่ายเพลง กะฉ่อน ดอทคอม เว็บไซต์ กะฉ่อน ดอทคอม ของเราก็ดีขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ที่ผ่านมาก็จากใจของนายห้างวิทย์วรรุณนะครับฝากมาบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความอุปการะกับกะฉ่อน ดอทคอม ค่ายเพลง กะฉ่อน ดอทคอม ของเราด้วยดีเสมอมานะและมาวันนี้ ก็มีน้องชายที่ใจดีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณป้อมคุณป้อมนี่ได้ข่าวว่าอดีตเคยเป็นนายแบบโดมอนแสดงว่าหล่อหุ่นดีราศีจับ ตอนนี้ไปเอาดีทางด้านธุรกิจเสื้อผ้าแต่ไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดาครับ เป็นเสื้อผ้า ยี่ห้อ PUNK BERRY นี่ยี่ห้อนี้ดังมากนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะผ้าของยี่ห้อนี้เป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นเสื้อผ้าแนววัยรุ่นนะ วันนี้นี่คุณป้อมได้สกรีนมานะครับเป็นกะฉ่อน ดอทคอม เป็นสกรีนแบบนูนแข็งแรงมากไม่ยืดไม่หดซักไปเลยเป็นร้อยบุซักไปเลยไม่มีว่าจะสีตกสีอะไร
คุณเนวัดดาว คุณอาร์ตโอรส
อืม
ก็ยังใส่
อืม ก็ยังใส่นะครับเป็นเสื้อผ้าแนวออกวัยรุ่นดาราไม่ได้มีลายนี้ลายเดียวนะ ที่ท่านเดินไปชนคนตามท้องถนนที่ไปเห็นอยู่เนี่ยนะที่ลายแสบหูแสบตาสะท้านอกสะท้านซวงเนี่ยนะ ท่านเดาได้เลยว่ายังไงก็เป็นของ PUNK BERRY อ่าแต่วันนี้คุณป้อมสกรีนมาให้เราเป็น กะฉ่อน ดอทคอม ให้กับนายห้างวิทย์วรารุณก็หลายตัวเลยทีเดียว
ร้อย
ว่าหลายร้อยตัวเพื่อให้นายห้างของเราแจกทีมงานแจกเพื่อนๆแจกญาติพี่น้องผมเดินเข้ามาตกใจว้ายเหลืองทั้งบริษัทโอ้โหพอมาจับดูโหเนื้อผ้าดีมากเลยนะครับอ่าบางทีนะคนที่เล่น เฟซบุ๊ก กับนายห้างนะเออ
ยังแจก
แท็กมาขอเสื้อหน่อยเออส่งอะไรมาขอเสื้อหน่อยนายห้างก็
ส่งฟรี
แจกส่งฟรีขานี้แจกอย่างเดียวใจดีเออเอาอ่ะท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะเป็นเสื้อผ้า PUNK BERRY เนี่ยนะดีๆอย่างนี้นะ เรามีสามร้านด้วยกันของคุณป้อมนะครับ ไปเลยครับท่านผู้ชมครับปากซอยเพชรบุรียี่สิบเอ็ดอ่าไปเลยชื่อร้าน PUNK BERRY อ่ะแล้วก็อีกท่านนึงครับอีกที่หนึ่งห้างแพลทินัมประตูน้ำอ่าเข้าไปเลยครับชั้นหนึ่งโซนสองอ่าสังเกตชื่อร้านเลยนะครับร้านไฮเดฟอืมจำง่ายๆเลยนะครับ และก็ร้านที่สามของเราถ้าเกิดว่าท่านอยู่แถวสวนจตุจักรไปเลยครับที่โครงการยี่สิบสามซอยหกถึงเจ็ดอยู่ตรงหัวมุมพอดีนะครับ สังเกตชื่อร้าน PUNK BERRY เข้าไปเลยครับสุดยอดไม่ต้องห่วงเรามีหลายลายนะอ่ะ ถ้าได้ยินตามนี้แล้วก็ไปเลยครับท่านผู้ชมครับอ่ะถ้าเกิดว่ายังสนใจข้องใจอะไรอยู่ก็ไปที่เลยครับกะฉ่อน ดอทคอม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ